าทั้งวอะไรที่ผ้าหนองครับกินสะวันนุ่มแต่ลายพี่น้องไปเบิร์กห้งกินพี่น้องเนาะทล้วอะไรขายมาชื่อปลาสู้เมื่อปนกิบบนก็โปรพาร์คพี่นอ้องลกต้องกันได้พี่น้องไปเบิร์กต้งกันเลยสองตัวปวนดื้อไปนี่พี่น้องไปเลยสบายดีพี่น้องมือนีสะดอนเป็นมือกองไฮเด้อร้าพี่น้องามาเบิรงมาชมบรรยากาศอยู่ในตลาดยำแลงเนาะคือตลาดสามคัคคีไสนครไก่ซ้อนแกงสมนา,าเขตพี่น้อง คนไล่ไล่พี่น้องตลาดแหล่งเมื่อนี้ต้นนี้ก็คือคล้ายปลาพี่น้องคล้ายปลาปนิ่งท็อบส่อยังท็อบบอกปลาลูกเนี่ย ชอบกำลังซื้อพักพี่เนองซื้อพักมาหลวงเนาะมือนนีเนาะกินเมนูทะเลปลาทูได้พี่น้องปไปผลานยามแรกผลคล้ายพักค้ายหยาพวกอาหารสสดใหม่ๆได้พี่เนองคนไลยหลาย

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn แ้อ you, you know. okay. oh, mm ีกเไปจื่อรัอก็ด้ดิายนสื่อพีกพีนอสื่อีกนะสื้อปลาทูมือดิมื่อปิงปลาทูกินครับหลวงคะปลานี่เนี่มี่สื่ออันนี้มากันไป่อยเดียวโอ้ตายคิดบปคนน้อยนึง Anh có thấy sợi mặn Nó có mà nặng không? Video à, này cái tao nó cái cái này tới nó cái หวานี่ลูกนเไนาเดียวเอาเดียวลูกเอาเดียวเอาโบราณได้หนโบรณหวานอยู่นะนี่มันหวานนลูกมันบีวาี่เอาตัวหวานนี่กนีเดคอยให้มันแตบห่ด้วยตนี้ว่ไปผาโบราตไเอาโบราณเอาปอนกเโบราณเอาโบราไปเอาเอาไปเ ไปทกอย่างเขาบอกปาลูกเนี่จะซื้อเนงมืนี้ซื้อดนกไ้าหรการกินจะมีร้ายเนี่ยด้พ่นออกจีตลาดแรงเนาะ ขานูอไองพันไการาคลูก0ลามันนีก็ล่ล่ยางพี่นาะอัน้ไม่ผูอ้างผู้อางอว่าเป็นเป็มูิง่เนา กยากมีข้างบนเห็นไปเห็นคนป่าเลยเนาะอีปลาทูปลาตะกราำเลยเนาะตอนพพร้อมเดยเมื่ออาอยู่สวนนางดอนเมื่ออาทิตย์ดอนเล็กๆหน่ยยังพี่หน่อยยังเออเมื่อเมื่อเบิ่งเลื่อนต่อเนาะพอได้ดีกินเลื่อนเนาะไปเลยสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องที่ติดตามส่องท็อปทินสวรรค์เลยมีเท่าไหรลงตลาดแล้วกันกำลังเคี่ยมตุ่มป่าเนาะ โอ้ต้นประทู่นี่ต้มประทู่ส่มะเขือพี่น้องนีน่ยขาดว่าเนียนเนียนด้วยว่าเจียวประทูใส่มะเขือพี่น้องเยคืออะไรเนี่ยต้นป่าเขาได้ไรทองประซ่างกี้เขาบอกป,ป่าเขาได้ไรีฟรี <Freeze. S 1> oh, okay. ดโอ้เก่ง <Freeze. S 1> <ป>เลยได้เลลยแล้วก็อแอปเปิ้ลเขาบอกแอปเปิ้แปปลแอปเปิ้ปปล ใก่เด็นสีนันพี่น้องระามันออกเข่ากระามันออกเอาบอกะางบอกระเวลาเากินมันก็ข้าวของข้อเข้าเลยปลาู้พี่น้องปลาหนังทะเลไปหาไปหาไปไปนไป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 นบไปเหียนห้าเนาะไปหาไปหาไปผู้เนาะไปหาปลา

นากซี้าวนากสซีถานบมเฟยนาเกานเป็นเฟาเกาเพือตื่นเบาางเพืดนเอาออกไววสีน้ำปดีอลยไปนะหลังจากเข้าปนปลาแล้วก็มะปมเขือไป่นปนมะเขือเียนวางเรียนนอนย้้มติดลย่จ้ะ เดี๋ยวจทำอะไรตบไปตกอกับป่านพี่นะไปหนวดแบบน่าตามเดียวกับพร้อมลถามว่าถามว่าได้มามักน้ำก็เอาบลแปลงใส่นวนนึงตามนี้ยไพี่เนาไปพี่เมาเด้อมากินขงแงแล้กันเด้อมือดี อาหารเมื่อก tamam. ี้มีปลาหลวกครับโอูปินที่นอกมาเด้อกินไกันอีกเด้อมานเตี๋ยวอไปน้อวอย่ไปไปก่อนเอเี่รายไปพี่ายไปหบุนหนเนาะไมอหมนไล่ไล่เขาจะวิ่งเขาไล่ไล่นไก่เราจะไแกงแหงเนาะ มนมากก <onents> ับร่มควัเนาะร่มตลาดร่มควันดอนั่นนั่นดูตลาดดูนั่นนั่นเริ่มเริ่มเริ่มการเริ่มเริ่มเริ่มการเร่มเริ่มเริ่มการกินอะไรกินอะีรกินไปกินซีอิ๊ง บอลีบอลีข ouais hmm ัดบอลีัปาาอะไมาไอตีเเจกคิวมีโซุนคิวีนีอวันนเทเราันมาอนะออ้าวเาแดงไหมโอ้สบายดีอน้อง ดอดความเลยด้เด็แลละกับเบาไล่กับพ่อเจอ้าทีใบสำนีขอบคุณทุกไลทุกเมนขอบคุณไล่ก็ใแซก็ติดตามในสองท็อปจินสวรรค์ในเด้อสำหรับมืออีกกับสบายดีบ๊ายบาย